ครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาดูรถนะครับโตโยต้าอันติสนะครับ มาดูอาการรถเปิดกุญแจเดี๋ยวเรามาบิดกุญแจนะครับกุญแจบิดเข้าไปปุ๊บหมุนไปที่ไฟ on นะครับกำลังจะสตาร์ทครับ ฟังเสียงครับ พัดลมหมุนเองครับทั้งที่รถจอดทิ้งไว้ตั้งนานเครื่องเย็นนะครับได้ยินเสียงพัดลมไหมครับไปดูหน้าเครื่องนะครับพัดลมหมุนเอง พัดลมหมุนเองนะครับ ทั้งที่เรายังไม่ได้เปิดแอร์แล้วเครื่องไม่ติดนะครับ เห็นหน้าปัดไหมครับหน้าปัดไฟหายหมดเลย ไม่มีสัญลักษณ์อะไรปกติบิดกุญแจไปที่ไฟ on จะมีสัญลักษณ์ขึ้นต่างๆถ้าเป็นรูปแบตเตอรี่หรือเป็นรูปอะไรต่างๆเดี๋ยวบิดกุญแจคืนนะครับ พัดลมเงียบนะครับเปิดใหม่แล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับ หนึ่งครั้งไม่ติด สองครั้งไม่ติดนะครับ ถ้าแบบนี้สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดครับสตาร์ทจนแบตเตอรี่พังหรือ ไดสตาร์ทพังก็ไม่ติดครับเพราะว่ารถระบบไฟน่าจะมีปัญหาเดี๋ยวเราไปดูหน้าเครื่องเลยครับ อันดับแรกให้เราเช็คระบบไฟก่อนนะครับก็ ตัวนี้ยกตัวอย่างเป็น Toyota Altis ครับก็รถทุกคันจะมีระบบฟิวส์ให้ถอดกล่องฟิวส์ออกเลยครับ หงายออกเลยครับ หงายมาเลย แล้วเรามาดูสัญลักษณ์ระบบไฟนะครับให้ดูระบบไฟหลักก่อนนะครับไฟหลักก็คือจะเป็นพวกระบบไฟ main นะครับ ไล่มาเลยครับเนี่ยแผงอันดับที่2ใช่ไหมฟิวส์นี่แผงตรงนี้เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย อะไร FF อะไร main เนี่ยแล้วก็ อีกตัวก็จะน่าจะเป็น IG 2ครับเป็นระบบไฟ นี่ไล่มาเลย ไล่ดูนะครับแผงเนี่ยถัดมาจากช่องแรกช่องที่2อะไร EFI main ตัวนี้ก็ไฟนะครับไฟหลัก แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งเป็นตัว IG 2ครับเดี๋ยวมาไล่ดู ตัวนี้ จิ้มดูเลยครับ เห็นไฟไหมครับไฟมา ฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาไหม ฝั่งนี้ก็มาแล้วก็มา IG นะครับ IG 2อ้าวฝั่งนี้ไม่มา ฝั่งนี้มา โอเคครับน่าจะเป็นตัวนี้ขาดนะครับดูสัญลักษณ์มันใช้ตัวไหนอยู่ IG 15 แอมป์นะครับตัวนี้ใช้เท่าไหร่15 แอมป์เหมือนกันเดี๋ยวเรามาถอดดูเลยครับไม่เสียเวลา ส่องดูครับ ส่องด้วยสายตาผมเห็นแล้วครับว่ามันขาด ไม่เสียเวลาครับขาดแสดงว่าฟิวส์ขาดครับอาจจะขาดด้วยสาเหตุต่างๆอาจจะเป็นที่ว่าเราใช้งานมานานฟิวส์อาจจะเสื่อมหรืออาจจะเป็นที่ระบบไฟฟ้าวงจรช็อตกัน ถ้าสมมุติเราเปลี่ยนฟิวส์แล้วมันยังขาดอยู่เราต้องไปไล่หาจุดที่มันช็อตกันครับอาจจะเป็นสาย ขาดในสายโดนหนูกัดแล้วเอาไปชนกับกาวหรืออะไรก็ช่างแต่ถ้าเราเปลี่ยนแล้วมันสตาร์ทติดก็โอเคไปเดี๋ยวเรามาหา อะไรนะครับเป็นฟิวส์เท่าไหร่15 แอมป์เดี๋ยวผมขอค้นหาดูอะไรโอเคเราได้แล้วครับตัวนี้มา15 แอมป์เหมือนกันแต่มันเป็นตัวยาวครับส่วนตัวนี้เป็นตัวสั้น ก็ถ้าไม่มีอะไรเราก็ ใส่แทนกันได้ครับแนะนำใส่ให้มันตรงไซส์ครับ15 แอมป์ถ้าเราไม่มีจริงเราก็ใส่20 แอมป์ไปหรือ10 แอมป์ไปเพื่อขัดแก้ขัดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่เข้าไปดูนะครับ ผมใส่ตัวยาวไปแทนแล้วกันเพราะว่าตัวสั้นมันไม่มี ถ้าตัวสั้นมันจะยัดลงร่องพอดีเลย ตัวนี้ผมใส่ตัวยาวเข้าไป ใส่ตัวยาวไปหัวมันจะโผล่ขึ้นมานะครับ โอเคตอนนี้เรามาวัดไฟดูที จิ้มดูก่อนนะ ไฟฝั่งนี้มา โอเคไฟฝั่งนี้มาไป test รถกันเลยครับรถจะสตาร์ทติดไหม บิดกุญแจไปเลยครับไปที่ไฟ on โอเคครับหน้าปัดขึ้นมาสัญลักษณ์ไฟขึ้นมาเต็มเลยครับ แล้วก็เสียงหน้าเครื่องพัดลมเงียบครับนำมาลองสตาร์ทดูเลยครับบิดทีเดียวพอ โอเคครับ ตอนนี้รถกลับมาใช้งานปกติ ระบบทุกอย่างปกติครับหน้าปัดมีไฟโชว์สตาร์ททีเดียวติดนะครับก็เป็นวิธีง่ายๆครับสำหรับ สมาชิกหรือพวกนะครับ ถ้าใครโดนรถดับนะครับดับกลางอากาศหรือสตาร์ทไม่ติด สัญลักษณ์ไฟหน้าปัดไม่โชว์ต่างๆก็ลองไปเช็คหลักๆครับฟิวส์ main นะครับตรงที่หน้าเครื่อง ก็อาจจะประหยัดตังค์ไปได้นะครับอาจจะไปเสียกลางทางอาจจะโดนรถลากรถจูงรถสไลด์ก็เสีย1,000-2,000นะครับจากที่เราเปลี่ยนฟิวส์มีความรู้เล็กๆน้อยประหยัดไปได้ หลายตังค์นะครับฟิวส์ตัวไม่กี่บาทชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับเรามา test ให้ดูด้วยสายตาเลยครับขอบคุณครับ